ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะนะคะ คลิปนี้ Mommyteenews นะคะก็อยู่ในวนเวียนเกี่ยวกับการเยียวยาหรือการผ่อนปรนต่างๆในช่วงโควิดนะคะ คลิปนี้ค่ะแบงค์ชาตินะคะได้ขอมาตรการพักชำระหนี้ 2 เดือนเลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าจะเริ่มวันไหนโครงการนี้ใครจะมีสิทธิ์ได้บ้างนะคะ หลังจากที่รัฐบาลนะคะมีการประกาศเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทั้งนายจ้างและลูกจ้าง 9 อาชีพใน 10 จังหวัดพื้นที่สีแดง อย่างไรก็ตามแม้จะได้รับเงินเยียวยา แต่หนี้สินทุกอย่างก็ยังต้องจ่าย ดังนั้นการเยียวยาอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก ล่าสุดค่ะวันที่ 15 กรกฎาคม 64 นะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยจับมือกับสมาคมธนาคารไทยและสมาคมธนาคารนานาชาติ มีการออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนให้ตรงจุด ด้วยการออกมาตรการเร่งด่วนพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยแก่นายจ้างและลูกจ้างในสถานประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมและนอกพื้นที่ควบคุม ที่ต้องปิดกิจการตามมาตรการของทางการ เริ่มตั้งแต่งวดการชำระหนี้เดือนกรกฎาคม 64 เป็นต้นไป และเมื่อหมดระยะเวลาพักชำระหนี้สถาบันการเงินจะไม่เรียกเก็บเงินต้นและดอกเบี้ยที่ค้างอยู่ในทันที เพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกจ้าง ทั้งนี้นะคะเพื่อความชัดเจนนะคะ เราก็มาได้สรุปให้เป็นข้อๆดังนี้นะคะ กรณีแรกเลยใครบ้างที่จะได้รับการพักชำระหนี้นะคะลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือนายจ้างและลูกจ้างที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจที่ต้องปิดตัวในช่วงโควิดนะคะ โดยลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบโดยอ้อมคือลูกหนี้ที่ยังเปิดกิจการได้แต่รายได้ลดลงจากมาตรการควบคุมการระบาดของภาครัฐนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเงื่อนไขนี้สถาบันการเงินจะพิจารณาช่วยเหลือตามความจำเป็นและสอดคล้องกับสถานการณ์ของลูกหนี้ด้วยนะคะ สำหรับวิธีขอพักชำระหนี้นะคะ ลูกหนี้สามารถติดต่อกับสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ เพื่อแสดงความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ถ้าหากมีหลักฐานที่ชัดเจนถึงผลกระทบที่ได้รับจากภาครัฐ จะทำให้พิจารณาความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะคะ สำหรับคำแนะนำจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะธปท.เตือนว่าการพักชำระดอกเบี้ยและเงินต้นเป็นเพียงการเลื่อนออกไปเท่านั้น ลูกหนี้ที่มีศักยภาพในการชำระหนี้ก็ควรชำระหนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้หนี้ในอนาคตสูงเกินความจำเป็น เช่นเดียวกับลูกหนี้ที่มีการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ก็ควรดำเนินการต่อเนื่อง เพื่อแก้ไขปัญหาตรงจุดและยั่งยืนนะคะ นอกจากนี้การพักชำระหนี้ครั้งนี้เป็นความช่วยเหลือแบบขั้นต่ำสถาบันสามารถช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะเอาละค่ะคลิปนี้เราก็มาพูดถึงแบงค์ชาตินะเขาได้เคาะมาตรการในการพักชำระหนี้นะคะเพื่อให้เจ้าหนี้ของท่านเนี่ยเขาได้พักชำระหนี้ให้กับเรานะคะจำนวน2เดือนด้วยกันนะคะใครนะคะมีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้เลยนะคะขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์นะคะ www.bangkokbiznews.com ด้วยค่ะค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละ98 บาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommyteenews ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ